สวัสดีครับวันนี้เฮียสุวิทย์พรชัยศิรินะครับพร้อมพบกับนะศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยพร้อมโปรเด็ดๆนะครับวันนี้มาพบกับรถรีโวรถกระบะตอนเดียวปี สองพันสิบหก นะครับนะฮะ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล สองจุดสี่ พร้อมตู้คาโก้สูงสองเมตรสิบนะครับ ราคาตู้ประเมินอยู่ประมาณ สองแสน บาทนะครับวันนี้เฮียมีโปร มหัศจรรย์นะครับ แล้วก็ซื้อแล้วรวยครับรวยไงมาฟังกันครับนะฮะคันนี้นะฮะราคานะครับรถใหม่อยู่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาถึงมือเฮียสุวิทย์นะครับขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลดไป สองหมื่น บาทเหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใช้เงินดาวเพียงศูนย์บาทประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปี
จัดส่งฟรี
ทั่วประเทศ
รับผ่อนทีเดือนมกราหกหก
หกหก
พร้อมลุ้นเงินล้านกับพิวิทย์ลอตเตอรี่อีกหนึ่งร้อยใบเอกสารใช้เพียงสี่อย่างหนึ่ง
หนึ่งร้อยใบ บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
สอง สาม
สลิปเงินเดือน
สี่เท่านั้นครับ
statement ย้อนหลังแค่หกเดือนเท่านั้น
ครับคันต่อมาครับรถกระบะรีโวเครื่อง สองจุดแปด นะฮะปี สองพันยี่สิบ หน้าเอ็นที่ครับคันนี้นะครับ ล้อคู่หน้าเป็นล้อแม็กเวลนะครับล้อหลังนะเป็นเพลาลอยนะครับ คอกรั้วพร้อมเรียบร้อยนะฮะตัวนี้เป็น Z Edition ปี สองพัน เครื่อง สองจุดแปด ดีเซลนะครับนะสนใจมาเลยนะครับคันนี้นะรถมาอยู่ประมาณร่วมทำเบ็ดเสร็จประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับวันนี้เฮียสุวิทย์ขายราคาพิเศษให้กับแฟนเพจนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ให้ส่วนลดอีก สองหมื่น นะครับเหลือเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะผ่อนปีแรกเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทนะครับพร้อมคอกรั้วเพลาลอยนะฮะแล้วก็ล้อแม็กนะครับล้อเวลครับสนใจมาเลยนะครับคันนี้นะปี ยี่สิบ นะครับเฮียสุวิทย์ใส่ตู้ใหม่นะฮะสูงสองเมตรสิบให้นะมูลค่า ห้าหมื่น บาทแถมไม่ฟรีนะครับ นะรถสวยๆอย่างนี้สภาพป้ายแดงนะครับอยากได้ต้องรีบมาครับเพราะว่าเฮียสุวิทย์ทำโปรมาจันซื้อแล้วรวยนะครับ นะฮะพร้อมใช้เลยนะครับต่อมาครับเพราะรถกระบะรีโวปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้มาใหม่ครับเป็นตู้เย็นนะครับแอร์นิปปอนติโซลบยี่สิบห้าองศานะครับ คันนี้นะถ้าไปต่อตู้อยู่ประมาณ สามแสน บาทนะครับ เป็นตู้เย็นนะครับภายในนะครับ เป็นกระบะสเตนเลสนะครับสวยครับนะฮะใครที่ต้องการตู้เย็นนะครับลบยี่สิบห้าองศานะพื้นกระบะสเตนเลสนะแผงข้างบุดโฟมอย่างดีนะครับเก็บความเย็นได้นะฮะอาหารสดอาหารทะเลหรือจะเป็นเกี่ยวพวกอาหารพวกชาบุงชาบูหรือเป็นดอกไม้สดนะฮะราคานะครับถ้าคุณพี่ไปทำเองนะครับอยู่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับวันนี้เฮียสุวิทย์นะฮะปี สองพันสิบเก้า ขายเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทให้ส่วนลดพิเศษ สองหมื่น บาทเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมีแนวซิ่งๆให้กับแฟนเพจนะครับเป็นสี แดงเป็นเฉลิกนะครับคันนี้ล้อหน้าเป็นล้อแม็ก ที สามสิบเจ็ด นะครับข้างหลังเป็นเพลาลอยนะคอกรั้วนะครับคันนี้เป็น All New เครื่อง สองจุดห้า ปี สองพันสิบห้า นะครับสวยไหมครับชอบไหมครับนะฮะแนวซิ่งซิ่งรถตอนเดียวเราก็มีนะครับแฟนเพจที่รักครับอยากได้รถแนวนี้นะฮะเฮียสุวิทย์มีอยู่คันเดียวนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับนะฮะรับโปรนี้นะครับ เดือนนี้ให้หนักๆจุกๆนั่งแน่นเลยนะครับรถพร้อมใช้พร้อมทำมาหากินนะครับใครอยากได้แนวนี้ต้องรีบมาครับวันนี้เฮียสุวิทย์นะครับขายเพียงเบาๆนะครับราคาควรจะขายอยู่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ครับไม่ขายครับลดไปหนึ่งแสนเหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนลดอีก สองหมื่น นะเหลือเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โห ถูกไปอีก
ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทนะครับใช้เงินดาวเพียง
พันบาทนะคะ ศูนย์บาทหนึ่งปีหนึ่งปี
ประกันภัยประกันยนต์บาทช่วยเหลือจัดส่งฟรีภายในเดือน
หนึ่งปี ทั่วประเทศ มกราหกหกค่ะ
พร้อมลอตเตอรี่อีกหนึ่งร้อยใบนะฮะต่อมาครับผมรถรถกระบะ
หนึ่งร้อยใบ
ช่วงยาวกระบะรีโว สองจุดสี่ ปี สองพันสิบหก นะครับสีขาวจั๊วหน้าเจี๊ยคันนี้นะฮะ สวยไหมครับ รถพร้อมใช้นะครับเป็นรถหลังคาตู้ทึบสูงสองเมตรสิบนะครับใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แกะกล่องมาเลยนะครับราคามูลค่า ห้าหมื่น บาทเฮียสุวิทย์นะฮะวันนี้ออกรถกับเฮียสุวิทย์แถมไม่ฟรีนะครับตู้ทึบนะฮะขนาดนะฮะเลือกได้นะครับจากเมตรแปดสิบ สองเมตร สองเมตรสิบนะครับแล้วก็ โปร มหัศจรรย์นะฮะซื้อแล้วรวยนะครับวันนี้เฮียสุวิทย์นั่งแน่นจุกๆเหมือนเดิมครับผมฮะ คันนี้ราคารถใหม่อยู่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้เฮียสุวิทย์ขายเพียงนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลดได้ สองหมื่น เหลือเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทนะครับใช้เงินดาวเพียง
ศูนย์บาท
ประกันภัยประกันยนต์บาทช่วยเหลือจัดส่งฟรี
หนึ่งปีหนึ่งปี หนึ่งปี ทั่วประเทศ
พร้อมผ่อนอีกทีเดือน
มกราหกหก
หกหกพร้อมลอตเตอรี่อีก
หนึ่งร้อยใบค่ะ
ซอนนิวไททันหน้าใหม่หน้าเหมือนปาเจโร่สปอร์ตเนี่ยนะครับคันนี้นะครับเป็นรถสีบรอนซ์นะครับปี สองพันยี่สิบ เป็นเครื่องดีเซลนะครับสวยไหมครับนะฮะสภาพป้ายแดงเลยนะครับมีตัวผูกเชือกนะครับเป็นกระบะข้างนะฮะแนวยาวนะทั้งซ้ายขวานะครับฝาหลังก็มีนะครับ นะใส่แม็กไลเนอร์มาเรียบร้อยนะครับ แฟนเพจอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ทำไมไม่มีตู้ทึบทำไมไม่มีคอกรั่วครับคันนี้เฮียสุวิทย์ให้ลูกค้ามาเลือกเอานะครับ
จ้า
ยังแถมให้เหมือนเดิมนะครับของใหม่ๆ
แถมให้เหมือนเดิม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่า ห้าหมื่น บาทนะครับรถใหม่นะอยู่ประมาณ แปดแสน กว่า เก้าแสน นะครับลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ปี สองพันยี่สิบ เครื่องดีเซล สองจุดห้า จี แอล นะครับ เฮียสุวิทย์ขายเพียงนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทให้ส่วนลดอีก สองหมื่น นะครับนะครับเหลือเพียง
โอ้โห สุด
สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทนะครับใช้เงินดาวเพียง
จ้า ศูนย์บาทหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี
ประกันภัยประกันยนต์บาทช่วยเหลือจัดส่งฟรี
ทั่วประเทศ
ภายในเดือน
มกราหกหก
พร้อมลอตเตอรี่อีกหนึ่งร้อยใบสนใจนะตามเบอร์ข้างบนนี้นะครับเฮียสุวิทย์กับทีมงานรอบริการท่านอยู่นะครับเฮ้
หนึ่งร้อยใบค่ะ